สวัสดีครับ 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 เข้ามาแล้วตอบด้วยนะครับ มาหรือยัง มาหรือยัง สาวๆ Club gig รายงานตัวด่วน เข้ามาถึงก็หัวเราะเลย สาวๆ Club gig รายงานตัวด่วนนะฮะ มีเรื่องราวมาเล่าสู่กันฟังนะฮะ เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ จะได้มีคนเข้ามาฟังเยอะๆนะฮะ สาวๆ Club gig ทั้งหลายแหล่นะฮะ ยินดีต้อนรับนะครับ มาใครเข้ามาแล้วก็สวัสดีทักทายกันได้นะครับ ค่ำคืนวันเสาร์วันนี้มาตรงเวลาไม่บิดพริ้วแต่อย่างใด เออสวัสดีค่ะโค้ชวันนี้ดูหล่อเป็นพิเศษ โอ้โห ขอบคุณครับ ปากหวานจริงๆนะเนี่ย อันนี้เขาเรียกว่าอ้อนเก่งอยู่เป็น มาใครอยากคุยอยากพูดอะไรกับผม สามารถพิมพ์สอบถามได้เป็นระยะระยะนะฮะ วันนี้หัวข้อไม่เครียดสำหรับผู้หญิง แต่เครียดสำหรับผู้ชายนะฮะ ผู้หญิงบางคนถ้าเจอปัญหานี้ขึ้นมาก็อาจจะเครียดเหมือนกัน เพราะมันคือใช้การไม่ได้นะฮะ อืม เดี๋ยวรอเพื่อนๆแป๊บหนึ่ง ใครเข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ได้นะครับ หัวข้อนี้เป็นปัญหาที่หลายๆบ้านเจอ หรือคู่รักหลายๆคู่เจอนะฮะ เพราะว่ามันสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคนเมื่อไหร่ก็ได้นะฮะ แต่และที่สำคัญคือไม่มีใครอยากให้เกิดนะครับ อ่ะ เดี๋ยวรอเพื่อนๆแป๊บหนึ่งนะครับ เข้ามาหาความรู้ อ่ะ รับรองวันนี้ความรู้แน่นปึกนะฮะ มาแล้วค่ะ อาจารย์รออยู่ญี่ปุ่น อ่ะ อยู่ญี่ปุ่น ยินดีต้อนรับนะครับ ต้องบอกอะไร ไอโยโมโตะ <laughs> ใช่ วันนี้หัวข้อของผมนะครับ มีชื่อเรื่องว่าทำไมน้องเคไม่แข็ง อ่า น้องเค นะฮะ ยังมีใครไม่รู้จักน้องเคไหม สาวๆของผมมีใครไม่รู้จักน้องเคไหม น้องเคเป็นชื่อเล่นของน้องชายของแฟนคุณหรือของผู้ชายนั่นเองนะฮะ ผมใช้คำสุภาพเรียกเจ้าตัวเล็กว่าน้องเคนะฮะ สาวๆที่เข้ามาใหม่ที่ยังไม่เคยฟังผมอาจจะงงว่าน้องเคเป็นใคร น้องเคคืออวัยวะเพศของผู้ชายนั่นเองนะครับ เป็นคำย่อ เป็นชื่อเล่นที่น่ารักน่ารักนะฮะ เราจะได้รู้กันในกลุ่มสาวๆ Club gig นะครับว่าถ้าพูดถึงน้องเคแปลว่าไอ้นั่น แปลว่าบักหำน้อยนะฮะ น้องเคแปลว่าบักหำน้อย ทีนี้นะครับ หลายคู่เลยเจอปัญหาตอนแรกๆ มีอะไรกันน้องเคก็แข็งตัวดีเอาอยู่กันมาสักพักทำไมน้องเคไม่ค่อยแข็ง หรือบางคนเพิ่งมีเพศสัมพันธ์กันครั้งแรก ผู้ชายเปิดมาปุ๊บ ปลุกยังไงก็ไม่ตื่น ปลุกยังไงก็ไม่แข็งเนี่ย เดี๋ยววันนี้ผมมีสาเหตุมาบอกสาวๆ รวมถึงวิธีการแก้ไขปัญหานี้นะฮะ ผู้หญิงฟังได้ฟังไว้เลยจะดีนะครับ คุณจะได้ไปช่วยแก้ไขให้ผู้ชายของคุณนะครับ ที่สำคัญเลยนะ ก่อนจะเข้าไปถึงสาเหตุว่าทำไมมันไม่แข็งเนี่ยนะฮะ ผมอยากจะบอกสาวๆไว้ก่อนเลย เกิดถ้าคุณมีเซ็กกับแฟน หรือกำลังจะร่วมเพศกับแฟนคนรักของคุณหรือสามีคุณเนี่ย แล้วถ้ามันเกิดไม่แข็งขึ้นมา ห้ามไปพูดจี้ใจเขาเด็ดขาด พูดแบบว่าพูดให้มันเป็นการบูลลี่ หรือเป็นการปมด้อยอ่ะ อย่างเช่น พูดประมาณว่าวันนี้แข็งไหมเนี่ย เดี๋ยวก็ไม่แข็งอีกหรือเปล่า จะแข็งไหมเนี่ย ทำไมยังไม่แข็งอีก อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ประ ประโยคเหล่านี้อย่าไปพูด เพราะว่าถ้าพูดเนี่ยผู้ชายถ้าเวลามันไม่แข็งเนี่ยมันนอยอยู่แล้วนะฮะ ผู้ชายมันจะนอยอยู่ในใจ มันจะรู้สึกเสียเซลล์อยู่แล้ว และถ้าผู้หญิงไปพูดประมาณว่าวันนี้จะแข็งไหมเนี่ย วันนี้จะล่มไหมเนี่ย วันนี้จะรอดไหมเนี่ย แข็งหรือเปล่าเนี่ย ประโยคเหล่านี้ยิ่งพูดผู้ชายยิ่งไม่แข็งนะครับ เพราะเขาจะยิ่งเครียดนะฮะ พอเครียดปุ๊บก็จะวิตกกังวล แล้วก็เกร็งนะฮะ มันก็เลยจะทำให้น้องเคเขาไม่แข็งตัวอย่างแน่นอนนะฮะ ดังนั้นผู้หญิงบางคนไม่รู้ไปเรียนรู้มาจากไหนนะ บางคนมาถามผมบอกว่าถ้าผู้ชายไม่แข็งเราต้องพูดดูถูกเขาใช่ไหมคะ เขาจะได้ฮึกเหิม ไม่ใช่นะฮะ ยิ่งคุณไปพูดบูลลี่หรือพูดดูถูก หรือว่าไปพูดจี้ปมเขาอะว่าไม่แข็งนิ่มอ่อนอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะยิ่งไม่แข็งเข้าไปใหญ่นะฮะ ดังนั้นวิธีการก็คือถ้าสมมุติเจอไม่แข็ง เราต้องดูที่สาเหตุก่อนว่ามันไม่แข็งเนี่ยมันเกิดจากอะไรนะฮะ วันนี้ผมแบ่งออกเป็นสองแบบนะครับ แบบวัยสูงอายุกับแบบวัยรุ่นนะครับ สาเหตุการไม่แข็งตัวของกลุ่มผู้ชายที่สูงอายุกับวัยรุ่นเนี่ยจะแตกต่างกันนะฮะ อ่ะ เอาผู้สูงอายุก่อน ใครที่มีแฟนแบบว่าอายุ สี่สิบห้า ปีขึ้นไป ห้าสิบ ปีขึ้นไป หกสิบ ปีขึ้นไป เจ็ดสิบ ปีขึ้นไปเนี่ย สาเหตุของการที่น้องเคไม่แข็งตัวมักจะมาจากปัญหาสุขภาพและโรคประจำตัว สาวๆหลายคนเลยมีแฟนเป็นหนุ่มใหญ่เป็นรุ่นคุณลุงคุณพ่ออย่างเงี้ยนะฮะ บางคนแฟนอายุ หกสิบ กว่า เจ็ดสิบ กว่า บางคน ห้าสิบ กว่าวัยกลางคนอย่างเงี้ยนะฮะ ต้องสังเกตเลยว่าถ้าแฟนไม่แข็งเป็นประจำเนี่ยโรคแรกเลยนะที่จะทำให้ผู้ชายไม่แข็งตัวแล้วหมดความรู้สึกทางเพศนะคือโรคเบาหวานนะฮะคุณต้องให้เขาไปตรวจสุขภาพก่อนเลยว่าเป็นเบาหวานหรือเปล่าถ้าเป็นเนี่ยต้องรักษาอย่างถูกวิธีแล้วก็ควบคุมปริมาณน้ำตาลให้ดีนะฮะยิ่งน้ำตาลในเลือดสูงมากเท่าไหร่น้องเคก็ยิ่งไม่แข็งตัวมากเท่านั้นเพราะว่าเวลา เบาหวานเนี่ยนะครับเวลาน้ำตาลในเลือดขึ้นสูงเนี่ยมันจะไปทำลายระบบปลายประสาทนะฮะของผู้ชายทำให้เกิดความรู้สึกชานะครับแล้วคุณคุณรู้ไหมว่าน้องเคของผู้ชายเนี่ยหนึ่งแท่งเนี่ยมันอุดมไปด้วยเส้นประสาทที่รับรู้ความรู้สึกรวมไปถึงเส้นเลือดฝอยมากมายเลยนะฮะดังนั้นถ้าใครเป็นเบาหวานเนี่ยตรงเนี้ยตรงส่วนหัวที่เคยรวบรวมเส้นประสาทและทำให้เกิดความรู้สึกเสียวความรู้สึกแข็งตัวเนี่ยมันชาไงพอมันชาปุ๊บมันก็เลยไม่แข็งดังนั้นผู้ป่วยโรคเบาหวานผู้ชายนะฮะไม่ว่าจะอายุ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบเนี่ยจะเจอกับปัญหานี้แทบทุกคนทุกคนเลยอะทุกคนเลยนะฮะแทบทุกคนเลยนะครับบางคนเป็นเยอะน้ำตาลในเลือดสูงมากๆไม่แข็งเลยต่อให้คุณใช้ปากใช้มือเล้าโลมยังไงก็ไม่แข็งนะครับอันนี้คือสำคัญถ้าแฟนของใครเป็นเบาหวานต้องรักษาอย่าง ถูกวิธีหาหมอสม่ำเสมอตรวจดูปริมาณน้ำตาลควบคุมปริมาณน้ำตาลพักผ่อนให้เพียงพอและออกกำลังกายเป็นประจำนะครับมันก็จะช่วยได้ไม่มากก็น้อยแต่ถ้าใครเป็นหนักๆอ่ะเป็นหนักๆเป็นนานๆเนี่ยปรึกษาแพทย์นะครับอันนี้ผมก็ต้องต้องให้คุณไปปรึกษาแพทย์เพื่อหาวิธีการรักษาที่ถูกต้องนะฮะเบาหวานคือโรคอันตรายที่สุดสำหรับผู้ชายเพราะมันจะทำให้อวัยวะเพศชายหรือน้องเคไม่แข็งตัวและถ้าเป็นนานๆเป็นเรื้อรังมันจะหมดสมรรถภาพทางเพศไปเลยจะไม่แข็งอีกต่อไปเลยนะฮะดังนั้นต้องรีบรักษาอาการอย่าปล่อยให้มันเป็นเรื้อรังแล้วกลายเป็นว่าใช้การไม่ได้เลยตลอดชีวิตนะฮะต้องต้องเป็นห่วงต้องใส่ใจตรงนี้นิดนึงโรคที่หนึ่งนะครับเบาหวานโรคที่สองคือความดันสูงความดันโลหิตสูงมีผลต่อการแข็งตัวของน้องเคแน่นอนนะฮะอันนี้ก็ก็ต้องรักษาตามอาการเหมือนกันนะครับอย่างน้อยๆคือต้องไปตรวจ อยู่ตลอดเวลาคนเป็นความดันสูงอันตรายนะบางทีอาจจะทำให้เส้นเลือดในสมองแตกได้บางทีอาจจะทำให้หัวใจวายได้มันนำพามาซึ่งโรคต่างๆที่อันตรายทั้งนั้นเลยนะครับฮีสโตรกเนี้ยก็ความดันสูงนะฮะดังนั้นถ้าใครเป็นความดันสูงต้องระมัดระวังตัวนะฮะต้องระวังเรื่องการสูบบุหรี่ระวังเรื่องการดื่มแอลกอฮอล์รวมไปถึงการดูแลสุขภาพด้วยนะฮะอย่าเหนื่อยมากเกินไปอย่าทำอะไรที่มันต้องออกแรงมากเกินไปออกกำลังกายได้แต่ต้องเลือกชนิดของการออกกำลังกายให้เข้ากับปัญหาสุขภาพนะฮะอันนี้ก็คือน่ากลัวรองลงมาจากเบาหวานนะครับอีกอันนึงอันนี้คนเป็นกันเยอะคือคอเลสเตอรอลสูงไขมันในเลือดสูงนะฮะอย่างที่ผมบอกว่าน้องเคของผู้ชายเนี่ยมันอุดมไปด้วยเส้นเลือดฝอยนะฮะทั้งทั้งส่วนตัวส่วนหัวเนี่ยเวลาแข็งตัวเนี่ยเลือดมันจะเข้าไปเลี้ยงน้องเคเต็มที่ถ้าแล้วพอเลือดมันเข้าไปเต็มตามหลอดเลือดฝอยเนี่ยน้องเคมันก็จะแข็งมันก็จะพองมันก็จะใหญ่ขึ้นมานะครับแต่ถ้าใครเป็นคอเลสเตอรอลสูงหรือไขมันในเลือดสูงไขมันมันก็จะไปอุดตันตามเส้นเลือดมันก็จะทำให้น้องเคเนี่ยมันแข็งตัวได้ไม่เต็มที่มันใหญ่ได้ไม่เต็มที่ไม่เท่ากับขนาดที่มันเป็นจริงๆนะฮะดังนั้นก็ต้องควบคุมปริมาณไขมันในเลือดด้วยการ งดบริโภคอาหารหวานนะครับลดปริมาณการรับประทานแป้งนะฮะเพราะแป้งและน้ำตาลเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปเป็นไขมันเลว ในเลือดเราคอเลสเตอรอลไตรกลีเซอไรด์พวกสิ่งเหล่านี้นะฮะดังนั้นต้องลดควบคุมน้ำตาลควบคุมของหวานควบคุมแป้งนะฮะแล้วก็ที่สำคัญคือออกกำลังกายแบบ cardio เป็นประจำออกกำลังกายแบบ cardio เป็นยังไงคือการเดินเร็ว การวิ่งจ็อกกิ้ง การปั่นจักรยานการเต้นแอโรบิกนะฮะการชกมวย การว่ายน้ำนะครับกีฬาต่างๆที่จะทำให้เหงื่อออกทำให้หัวใจเต้นในจังหวะที่สม่ำเสมอนะครับวิ่งจ็อกกิ้งเบาๆอ่ะดูตามสุขภาพเราแต่ถ้าเราวิ่งจ็อกกิ้งไม่ไหวมีปัญหาหัวเข่ามีปัญหาข้อเท้าก็ใช้เดินเร็วเดินแล้วแกว่งแขน นะครับเดินเร็วๆแล้วแกว่งแขนแกว่งแขนวันละครึ่งชั่วโมงทุกวันมันก็จะทำให้คอเลสเตอรอลลดลงได้ควบคุมอาหารอย่ากินอาหารที่ไขมันสูงแล้วก็พวกอาหารทอดที่มีไขมันเลวสูงนะฮะสาวๆฟังไว้ด้วยก็ดีนะถ้าใครมีปัญหาคอเลสเตอรอลนะอาหารทอดทุกชนิดอะไก่ทอดหมูทอดปลาทอดกุ้งชุบแป้งทอดอะไรต่างๆเฟรนช์ฟรายอย่างเงี้ยนะฮะพวกอาหารทอดทุกชนิดมันจะมีคอเลสเตอรอลสูงมันจะทำให้ไขมันเลวในร่างกายเราอะเพิ่มขึ้นในปริมาณที่ไม่สมควรกับสุขภาพที่ดีนะฮะดังนั้นก็ต้องดูแลเรื่องพวกนี้ไม่อย่างนั้นนะผู้ชายที่อ้วนและแถมยังคอเลสเตอรอลสูงนะน้องเคก็จะไม่แข็งตัวนะฮะหรือแข็งตัวก็แข็งได้ไม่เต็มที่ทำให้มีปัญหาในการร่วมเพศตามมานะครับอีกสิ่งหนึ่งสำหรับผู้ชายสวนะฮะผู้ชายที่อายุห้าสิบปีขึ้นไปต้องตรวจต่อมลูกหมากปีละอย่างน้อยหนึ่งครั้งจะให้ดีสองครั้งเพราะอะไรเพราะถ้าต่อมลูกหมากของผู้ชายมันโตหรือมันบวมเนี่ยมันจะส่งผลต่อระบบสืบพันธุ์โดยตรงนะครับมันจะทำให้น้องเคไม่แข็งตัวหรือมันจะทำให้ปริมาณน้ำอสุจิน้อยลงแล้วมันจะทำให้ฉี่กระปิบกระปอยทั้งวันนะฮะบางทีฉี่แล้วก็ฉี่ไม่สุดฉี่แล้วฉี่อีกฉี่แล้วฉี่อีกฉี่ทั้งวันทั้งคืนหรือบางคนฉี่ไม่ออกนะฮะเพราะเวลาต่อมลูกหมากโตมันไปไปโดนเส้นที่ส่งอสุจิด้วยไปโดนกดทับเส้นที่ส่งปัสสาวะด้วยมันก็เลยมีผลนะครับดังนั้นผู้ชายสวต้องตรวจสิ่งเหล่านี้อ่ะทบทวนนะข้อแรกเลยนะตรวจเบาหวานข้อที่สองตรวจหัวใจความดันข้อที่สามตรวจคอเลสเตอรอลไขมันในเลือดข้อที่สี่ตรวจต่อมลูกหมากนะฮะสี่โรคนี้เป็นโรคที่ทำให้น้องเคแข็งตัวได้ไม่เต็มที่ทำให้เสื่อมสมรรถภาพทางเพศทำให้ผู้ชายขาดความมั่นใจในตัวเองดังนั้นถ้าแฟนใครอายุเริ่มต้นจะห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบจัดการพาเขาไปตรวจสี่ข้อนี้นะฮะหัวใจความดันสูงไขมันในเลือดต่อมลูกหมากนะฮะคอเลสเตอรอลเนี่ยอันเนี้ยพวกเนี้ยต้องไปตรวจให้ดีๆนะครับอ่ะถัดมาถ้าใครบอกว่าตรวจทุกอย่างแล้วแต่ว่าสุขภาพแข็งแรงดีไม่ได้เป็นโรคที่ผมว่ามาก็ต้องมาสังเกตดูว่าเขาดื่มเหล้าเยอะไหม ดื่มเหล้าทุกวันดื่มแอลกอฮอล์ดื่มเบียร์ทุกวันหรือเปล่าสูบบุหรี่จัดหรือเปล่าสูบบุหรี่วันละห้ามวนสิบมวนหรือวันละซองหรือเปล่านะฮะทั้งบุหรี่และแอลกอฮอล์มีผลต่อการแข็งตัวของ น้องเคของผู้ชายอายุเยอะนะฮะถ้าเป็นเด็กๆหนุ่มๆสูบบุหรี่เยอะกินเหล้าเยอะอาจจะไม่เป็นไรเพราะร่างกายวัยรุ่นร่างกายชายหนุ่มมันยังแข็งแรงอยู่แต่ถ้า แก่แล้วอะนะฮะห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบแล้วยังดื่มเหล้าเยอะดื่มเบียร์เยอะสูบบุหรี่จัดทุกวันเนี่ยน้องเคก็จะไม่แข็งเอานะผมจะบอกให้นะฮะหรือบางทีแข็งแข็งแต่แข็งไม่เต็มที่แข็งแข็งอ่อนๆแข็งไปได้สักพักหนึ่งอ่อนอ่ะพอปั้นขึ้นมาแข็งใหม่เข้าไปอีกสักพักหนึ่งอ่อนอย่างเงี้ยนะฮะอันนี้อาจจะเป็นพวกติดเหล้าหรือติดบุหรี่มากเกินไปก็ต้องเลิกได้ก็จะดีหรือไม่นั้นก็ต้องลดลงนะครับให้มันน้อยลงนะฮะอาทิตย์หนึ่งครั้งหนึ่งหรือแบบว่าเดือนหนึ่งกินเหล้าสักครั้งสองครั้งพอไม่ใช่กินทุกวันแทนน้ำอย่างเงี้ยน้องเคจะไม่แข็งเลยแล้วน้ำอสุจิจะไม่มีคุณภาพด้วยนะฮะฝากไปบอกสามีคุณถ้าสามีใครติดเหล้าติดบุหรี่เป็นประจำเนี่ยอันเนี้ย ไม่รอดนะฮะผมบอกเลยนะครับอีกปัญหาหนึ่งคือพวกนอนดึกเครียดนะฮะผู้ชายสวเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นผู้บริหารและเป็นผู้บริหารทำงานมีความรับผิดชอบเป็นเจ้านายเป็นเจ้าของบริษัทดังนั้นภาวะความเครียดเนี่ยจะมีเยอะภาวะความเครียดสูงกลางคืนก็นอนไม่หลับนอนดึกตีหนึ่งตีสองตีสามแล้วก็ตื่นเช้าบางคนตื่นสายนะฮะการนอนดึกการพักผ่อนน้อยการนอนไม่ถึงวันละ หกถึงแปด ชั่วโมงมันก็จะทำให้น้องเคไม่แข็งตัวในตอนเช้าจะสังเกตเลยนะฮะเด็กวัยรุ่นเนี่ยเวลานอนยังไม่ตื่นตอนเช้าเนี่ยหกโมงเจ็ดโมงไก่ขันเคารพธงชาติและแข็งโด่ขึ้นมาเลยเจ้าตัวมันยังไม่ตื่นก็แข็งแล้วแต่พอผู้ชายสวเนี่ยห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบเช้าก็เหี่ยวกลางวันก็เหี่ยวเย็นก็เหี่ยวตอนจะเสียวก็ยังเหี่ยวอีกนะฮะอันเนี้ยก็ต้องมาดูว่าพักผ่อนเพียงพอหรือเปล่านอนดึกนอนน้อยหรือเปล่ามีปัญหาความเครียดสะสมหรือเปล่านะฮะถ้าเครียดสะสมก็ต้องหาทางคลายเครียดพักผ่อนสมองบ้างไปเที่ยวต่างจังหวัดกันบ้างไปนั่งฟังเพลงตอนกลางคืนกันบ้างนะฮะเปลี่ยนบรรยากาศนะครับให้ความเครียดมันทุเลาลงให้มันลดลงหรือถ้าพักผ่อนไม่พอนอนไม่พอก็ต้องนอนเร็วขึ้นจากที่เคยนอนตีสองตีสามตีสี่ก็มานอนประมาณสี่ทุ่มห้าทุ่มเพื่อที่จะได้ตื่น เจ็ดแปดโมงเช้าแล้วมันจะได้นอนเต็มอิ่มวันละ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงนะครับคนนะทั้งผู้หญิงผู้ชายนะยิ่งสูงอายุก็ต้องยิ่งนอนเยอะนะฮะเพราะถ้าเรานอนน้อยเนี่ยบางทีตื่นมาหน้ามืดเวียนหัวหงุดหงิดง่ายทะเลาะกับคนเขาไปทั่วหมดเพราะว่ามันเครียดมันนอนไม่พออารมณ์มันไม่สดใสนะฮะดังนั้นทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยต้องนอนให้เต็มที่พักผ่อนให้เพียงพออันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับอ่ะ แบบที่หนึ่งผ่านไปแล้วแบบผู้ชายแก่ แบบผู้ชายสูงอายุผ่านไปแล้วต่อมามาถึงแบบที่สองไอ้พวกประเภทผู้ชายวัยรุ่นวัยรุ่นคืออะไรคือวัยสิบกว่ายี่สิบกว่าสามสิบกว่าอันนี้ผมเรียกว่าวัยรุ่นสามสิบกว่าก็ยังถือว่าเป็นวัยรุ่นอยู่นะเพราะว่าเป็นวัยเจริญพันธุ์ของผู้ชายวัยช่วงวัยเจริญพันธุ์ของผู้ชายเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่สิบกว่ายี่สิบกว่าสามสิบกว่าเนี่ยสาม สาม สามสิบปีแรกของชีวิตเนี่ยมันจะเป็นวัยที่สมรรถภาพทางเพศสมบูรณ์แข็งแรงเต็มที่นะฮะพร้อมรบพร้อมลุยดังนั้นถ้าคนที่สุขภาพดีใช้ชีวิตปกติจะไม่มีปัญหาเรื่องการแข็งตัว ยกเว้นนะฮะบางคนประสบการณ์ทางเพศน้อยตื่นเต้นเกินไปพวกนี้จะเป็นเยอะเด็กวัยรุ่นหลายคนที่แบบไม่เคยมีเพศสัมพันธ์หรือมีเพศสัมพันธ์มาน้อยเวลาจะมีเพศสัมพันธ์กับคนใหม่ทีตื่นเต้นกังวล คิดในใจเฮ้ยอยากจะทำให้ดีที่สุดอยากจะทำให้เขาชอบอยากจะทำให้ผู้หญิงบอกว่าแซ่บอยากจะทำให้ผู้หญิงติดใจคิดมากไปกดดันตัวเองมันก็เลยพอถึงหน้างานปุ๊บไม่แข็งเลยปั่นยังไงก็ไม่แข็งให้ผู้หญิงใช้มือใช้ปากให้ก็ไม่แข็งเพราะอะไรเพราะตัวเองไปสร้างความเครียดให้ตัวเองนะฮะเครียดอยากจะทำให้มันออกมาดีอยากจะทำให้มันเร้าใจอยากจะโชว์อยากจะโชว์ของดีอยากจะโชว์ลีลาแต่ไปคิดเยอะไงคิดเยอะคิดมากพอถึงเวลาถอดแก้ผ้ามาปุ๊บไม่แข็งเลย ตื่นเต้นนะฮะตื่นเต้นมากเกินไปกดดันตัวเองมากเกินไปมันก็ทำให้ไม่แข็งนะครับอีกประเภทหนึ่งปัญหาของพวกวัยรุ่นหรือผู้ชายหนุ่มที่อายุ สิบ ยี่สิบ สามสิบ นะครับคือจะเป็นประเภทช่วยตัวเองบ่อย นะฮะช่วยตัวเองบ่อยหมายถึงยังไงวันหนึ่งมากกว่าสองครั้งสามครั้งทำทุกวันนะฮะไอ้พวกเนี้ยเวลาช่วยตัวเองบ่อยๆเนี่ยพอเวลามามีเซ็กจริงๆมันจะแข็งตัวไม่เต็มที่นะครับเพราะว่ามันมันทำบ่อยเกินไปไงพอช่วยตัวเองบ่อยเกินไปบางทีเสร็จทั้งที่ยังไม่แข็งตัวเต็มที่เลยก็เสร็จแล้วอย่างเงี้ยเวลาพอมามีเพศสัมพันธ์จริงๆก็เลยทำให้เกิดอาการแข็งๆอ่อนๆแข็งบ้างไม่แข็งบ้างเพราะว่ามันใช้การเยอะใช้การมาเยอะเกินที่คุณภาพของร่างกายจะรับไหวนะฮะดังนั้นถ้าใครเป็นแบบเนี้ยแฟนใครเป็นแบบนี้นะที่แบบว่าช่วยตัวเองบ่อยๆแอบช่วยตัวเองหรือว่ามีเพศสัมพันธ์วันหนึ่งมากกว่า สองสาม ครั้งเนี่ยมันเยอะไปก็ต้องพักบ้างนะฮะอาจจะพักสัก สองสาม วันแล้วค่อยมามีใหม่หรือค่อยมาช่วยตัวเองใหม่หรือค่อยมามีเซ็กใหม่มันก็จะทำให้อาการเหล่านี้ดีขึ้นนะครับ อีกประเภทหนึ่งก็คือพวกเสพยาเสพติด นะฮะบางคนเด็กบางคนเสพยาเสพติดก็จะมีปัญหาอย่างเงี้ยไม่แข็งหรือค้างอารมณ์ค้างอะไรเงี้ยนะฮะผู้หญิงก็จะมักจะมาถามว่าเออทำไมผู้ชายยังหนุ่มอยู่เลยถึงไม่แข็งไม่รักดิฉันหรือเปล่าคะหรือเขาไม่ชอบหนูหรือเปล่าคะเขาเลยไม่แข็งตัวเหตุผลนี้ก็เป็นอีกผลหนึ่งที่เป็นไปได้นะครับเคมีทางเพศไม่ตรงกันนะครับผู้ชายเขาอาจจะบอกว่ารักคุณหรือชอบคุณที่นิสัยใจคอที่รูปลักษณ์ภายนอกแต่พอขึ้นเตียงกันปุ๊บเคมีทางเพศไม่ตรงกันอันนี้น้องเคก็ไม่แข็งตัวนะฮะอายุผมบอกไปแล้วในตอนต้นต้นไลฟ์นะครับตอนแรกผมพูดเรื่องอายุไปแล้วใครเข้ามาดูไม่ทันเดี๋ยวพอผมไลฟ์จบแล้วไปย้อนดูใหม่นะฮะครึ่งแรกผมพูดถึงเรื่องอายุมากไปแล้วนะฮะตอนนี้มาพูดถึงเรื่องเด็กวัยรุ่นแล้วนะครับใครที่เข้ามาฟังไม่ทันเรื่องมีผัวแก่แฟนแก่เนี่ยนะฮะเดี๋ยวเข้าผมดูจบผมพูดจบแล้วเข้าไปดูใหม่ผมไม่ลบไลฟ์นี้นะฮะไปดูย้อนหลังใหม่เรื่องอายุมากผมพูดไปแล้วว่ามีผลนะครับอ่ะทีนี้วิธีการแก้ไขคือยังไงก็อย่างที่บอกใครเกิดจากความเครียดก็ต้องลดความเครียดใครเกิดจากปัญหาสุขภาพก็ต้องไปตรวจสุขภาพนะครับใครเกิดจากช่วยตัวเองบ่อยเกินไปหรือมีเซ็กบ่อยเกินไปก็ต้องลดการช่วยตัวเองลงหรือลดการมีเซ็กลงนะฮะใครสุขภาพร่างกายไม่แข็งแรงก็ต้องออกกำลังกายนะครับงดดื่มเหล้างดดื่มแอลกอฮอล์พักผ่อนให้เต็มที่นอนหลับให้ได้วันละ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงนะฮะที่สำคัญอย่านอนดึกด้วยนะครับอันนี้สาวๆสามารถเอาไปบอกผู้ชายของคุณได้เลยเวลาผู้ชายของคุณเกิดอาการไม่แข็งตัวหรือแข็งบ้างไม่แข็งบ้างเนี่ยพูดคุยกันดีๆไม่ต้องไปบูลลี่เขาไม่ต้องไปขู่หรือไป อะไรอะไปดูถูกเขาว่าอุ้ยไม่แข็งอุ้ยไม่แข็งไม่ได้เรื่องเลยอะไรเงี้ยอย่าไปพูดอย่างนั้นก็แค่ถามดูว่าเออช่วงนี้เธอตรวจสุขภาพบ้างหรือเปล่าช่วงนี้เธอกินเหล้าเยอะหรือเปล่าลองลดเหล้าดูนะอะไรเงี้ยไม่เป็นไรวันนี้ไม่แข็งไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่วันนี้เธอนอนเร็วๆพักผ่อนให้เต็มที่ไม่ต้องเครียดไม่มีอะไรไม่ได้โกรธไม่ได้อะไรไม่ได้อารมณ์เสียนะฮะอันนี้ก็เป็นวิธีการที่ผู้หญิงจะสื่อสารให้ผู้ชายฟังนะฮะแต่ถ้าเป็นคู่รักที่เปิดใจเปิดใจพูดกันได้ทุกเรื่องเปิดคลิปนี้ให้เขาดูก็ได้นะฮะเขาจะได้รู้จักวิธีการรักษาที่สาเหตุนะครับอ่ะวันนี้นะฮะผมมี เรื่องดีๆมาฝากผู้หญิงเช่นเคยนะครับใครที่ผู้หญิงคนไหนที่มีปัญหานะครับเรื่องหงุดหงิดง่ายเวลามีประจำเดือนนะครับปวดท้องเมนปวดท้องเมนมากๆอย่างเงี้ยนะฮะหรือช่องคลอดหลวมเวลามีเพศสัมพันธ์มีลมสวนออกมาจากช่องคลอดน้องสาวผายลมนะฮะหน้าอกหย่อนยานไม่กระชับผิวพรรณแห้งกร้านนะฮะวันนี้ผมมีอาหารเสริมจาก Club gig เป็นตัวช่วยที่ดีเลยสำหรับผู้หญิงนะครับคอนเซปต์ของเขาคือคืนความสาวให้ผู้หญิงอีกครั้งหนึ่งนะฮะไม่ว่าคุณจะอายุ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบเนี่ยนะฮะตัวนี้ชื่อว่า Passion Plus นะครับความปรารถนาอันแรงกล้านะฮะคืนความสาวให้คุณอีกครั้งหนึ่งรับประทานเพียงวันละสองเม็ดพร้อมอาหารเช้าเย็นเป็นเวลา หนึ่งถึงสาม เดือนคุณจะเห็นความเปลี่ยนแปลงนะครับช่องคลอดจะกระชับขึ้นนะครับหน้าอกเต่งตึงขึ้นผิวพรรณดูมีน้ำมีนวลขึ้นที่สำคัญอาการปวดท้องเมนจะลดลงแล้วก็เวลาผู้หญิงที่หงุดหงิดเวลามีรอบเดือนอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงไบโพล่าอารมณ์สวิงเนี่ยอารมณ์คุณจะดีขึ้นจะรู้สึกแจ่มใสสดชื่นนะฮะรู้สึกเหมือนกลับไปเป็นสาวอีกครั้งนะครับถ้าใครสนใจให้ทักไปที่นี่เลยนะครับ ไลน์ แอด แล็บ จี นะครับตัวนี้ใส่แอดข้างหน้าด้วยนะครับและตัวนี้ตัว L นะฮะ L A B G นะฮะพิมพ์ตรงนี้ในช่องเพิ่มเพื่อนใน ไลน์ นะครับอย่าลืมใส่แอดข้างหน้าด้วยแล้วก็แคปหน้าจอนี้ไปบอกว่ามาจาก เทรนเนอร์วิค นะครับคุณจะได้รับลดส่วนลดทันทีหนึ่งร้อยบาทปกติเขาขายกล่องละแปดร้อยเก้าสิบแต่ถ้าคุณแคปหน้าจอนี้ไปแล้วบอกว่ามาจากเทรนเนอร์วิคเขาจะลดราคาให้คุณเหลือกล่องละเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทนะครับอันนี้นะฮะอยากให้สาวๆทดลองดูนะครับหลายคนเขาซื้อไปรับประทานมาสองเดือนสามเดือนแล้วเขาบอกว่าเฮ้ยดีเลยผิวพรรณดูดีขึ้นนะฮะน้องสาวรู้สึกว่ามีอารมณ์ดีขึ้นเรื่องเพศสัมพันธ์รู้สึกว่ามันคล่องตัวมันสะดวกมันรู้สึกมีความสุขมากขึ้นนะครับใครสนใจทักไปคุยกับแอดมินได้สอบถามรายละเอียดกับแอดมินได้ที่ ไลน์ แอด แล็บ จี นะฮะอ่ะโชว์ให้ดูอีกทีเผื่อเมื่อกี้ใครแคปหน้าจอไม่ทัน นี่นะครับแคปหน้าจอไปนะครับบอกมาจากเทรนเนอร์วิคคุณจะได้รับส่วนลดหนึ่งร้อยบาทนะครับหนึ่งกล่องมีสี่สิบเม็ดนะครับเป็นแคปซูลเม็ดสีขาวสะอาดแล้วก็ไม่ต้องกลัวมันไม่ใช่ยามันเป็นอาหารเสริมนะครับทำมาจากสมุนไพรสมุนไพรธรรมชาติหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าชนิดเลยนะฮะมีตังกุยมีปัญจขันธ์มีเห็ดหลินจือมีโสมมีเมล็ดทับทิมมีดอกคำฝอยมีกระชายดำคอลลาเจนจากปลา ผลส้มแขกนะฮะเห็นไหมครับเป็นสมุนไพรที่มีประโยชน์กับร่างกายผู้หญิงนะฮะแล้วเขาก็วิจัยมาแล้วว่ามันปลอดภัยเนี่ยอย.รับรองแล้วแล้วก็มีองค์การต่างๆรับรองถึงหกสถาบันนะครับทานแล้วก็เป็นอาหารเสริมที่จะช่วยให้ผู้หญิงมั่นใจในตัวเองมากขึ้นนะครับกลับมาเป็นสาวอีกครั้งสาวสะพรั่งดีดๆนะฮะอ่ะสนใจอย่าลืมทักไปที่แอดมินผมนะครับแล้วก็บอกว่ามาจากเทรนเนอร์วิคด้วยแล้วก็สำหรับสาวๆนะครับที่อยากเรียนคอร์สออนไลน์นะครับอยากเรียนวิชาของผมนะครับประสบการณ์ชีวิตของผมนะฮะใครอยากเรียนในเรื่องของการบริหารเสน่ห์ผมมีคอร์สที่ผมอยากขายให้คุณมากๆเลยชื่อว่า On Advance นะครับคอร์สนี้เป็นคอร์สด้านเสน่ห์สำคัญของผมเลยนะฮะใครที่รู้สึกว่าไม่มั่นใจในตัวเองอยากเป็นคนมีเสน่ห์อยากทำให้แฟนรักอยากทำให้คนรอบๆตัวรักอยากอยู่เหนือในความสัมพันธ์ทุกความสัมพันธ์นะฮะแนะนำให้เรียนคอร์ส On Advance นะครับคอร์สนี้จะช่วยให้คุณเป็นผู้หญิงที่ผู้ชายตกหลุมรักแล้วก็เป็นผู้หญิงที่สามารถคุมเกมในความรักได้นะฮะสนใจทักมาที่ ไลน์ แอท เทรนเนอร์วิค ที่ขึ้นอยู่ในคอมเมนต์แรกนะฮะหรือขึ้นอยู่ที่เหนือคลิปเนี้ยมันจะมีลิงก์อยู่ แอท เทรนเนอร์วิค นะฮะบอกว่าอยากเรียน On Advance วันนี้มีโปรโมชั่นด้วยคือถ้าคุณเอา On Advance ไปจับคู่กับคอร์สเรื่องเซ็กของผมสามคอร์สจะได้รับส่วนลด หนึ่งพัน บาทเลยนะฮะอย่างเอา On Advance ไปจับคู่กับ Best Advance ก็จะได้ลด หนึ่งพัน บาท On Advance ไปจับคู่กับ Best สายฝอก็ได้ลด หนึ่งพัน บาท On Advance ไปจับคู่กับ Fin Therapy ก็จะได้ส่วนลด หนึ่งพัน บาทนะฮะทักมาที่ ไลน์ แอดผมแล้วก็บอกว่าอยากจะซื้อโปร On Advance นะครับจับคู่กับเรื่องเซ็กสามเรื่องเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะฮะ Best Advance เพิ่มเทคนิคในเรื่องเซ็กในเรื่องเกมรัก Fin Therapy แก้ปัญหาบำบัดเซ็กที่เสื่อมเซ็กที่มันแย่ที่มันไม่ดีนะครับ Best Secret สายฝอเพิ่มเทคนิคแบบฝรั่งแบบตะวันตกให้คุณเร้าใจให้คุณแซ่บเหมือนสาวฝรั่งนะฮะเนี่ยสามคอร์สเนี่ยจะสอนเรื่องเซ็กให้สาวๆมั่นใจในตัวเองในเรื่องบนเตียงแล้วก็ถ้าคุณเอามาจับคู่กับ On Advance จะได้รับส่วนลดทันที หนึ่งพัน บาทนะฮะจากปกติคอร์สละ ห้าพันสี่ร้อย บาท สองคอร์ส หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาทแต่ถ้าคุณใช้โปร On Advance จับคู่กับ On นะฮะจะเหลือแค่สองคอร์ส เก้าพันแปดร้อย บาทสนใจก็ทักมาที่ ไลน์ แอท เทรนเนอร์วิค นะครับวันนี้ฝากไว้เท่านี้ขอให้สาวๆทุกคนมีความสุขในความรักนะครับแก้ปัญหาทุกอย่างไปได้ด้วยดีใครที่คิดอะไรไม่ออกแก้ปัญหาไม่ได้ก็ไลน์มาปรึกษาผมได้ที่ ไลน์ แอท เทรนเนอร์วิค นะครับมีแอดข้างหน้าแล้วก็เขียนว่า เทรนเนอร์วิค อ่ะเดี๋ยวผมเอาเอาหยิบไม่ได้อะมันอยู่ไกลเอาเป็นว่าเดี๋ยวกดเข้าไปดูที่หัวคลิปเนี่ยนะฮะ จะมีบอกว่าพิมพ์จะคุยกับผมเนี่ยทักมายังไงนะครับวันนี้ฝากไว้เท่านี้ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีมีสุขภาพแข็งแรงและมีความสุขในชีวิตรักนะครับแล้วเจอกันครับจุ๊บๆ